สบายดีเด้อ มื้อนี้ Aoxay สิมาอับเดดสวนน้อยหลังบ้านให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ หลังจากเฮ็ดมาแล้วเนาะ บักถั่วกำลังเริ่มสิปลง ผักกาดเนาะเริ่มใหญ่มาแล้วเด้ ผักกาดผักหอมเนาะ สวนน้อยหลังบ้าน พา ชมไกลๆเนาะ อันนั้นกุบเพชร ถั่ว ปลูกหลายรอบแล้วเนาะเออ ปลูกแล้วก็ไก่มากิน นี่ก็ไก่ โอ้เขียวมาแล้วเด้นี่มีอันกินแล้วบัดนี้นะ หอมหอม ตอนนี้ข้ามไปหาไปมาสู่กันได้เนาะ ลูก อีเขียวมาแล้ว หอม มะฮู ผักซี่ผักซี่ โอ้ยมีแต่แนวกินได้เลยนี่ แนวกินได้เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบนี้บ่เสียหายเนาะ เรียนได้ทั้งปลา มีทั้งปลา มีทั้งผัก ผักเทียมเนาะนั่นเนาะ มีทางนอกไหมเนี่ยทางนอกก็มี ตัวนี้เป็น ต้น <coughs> หมอกละมุดเนาะ ถั่วเขาก็ ขึ้นแล้วจะได้ขึ้นเครือแล้ว อันนี้ จุลินทรีย์ เฮ็ดปลาไว้เนาะน้ำหมวก อันนั้นเป็น หน่อไม้ฝรั่ง กำลังสิขึ้น เอ่อบักนาวมะนาวสีเนาะ ตัวนี้ปล่อยปลานิล แต่ว่าน้ำน้อยบ่ได้เอาปลามาปล่อยหลายเถอะ หอมนี่ก็จะมีผักสลัดผักกาด โอ้มีแต่แนวกินได้ น้องเอ้ย อันนี้มะเขือ มาเลเซีย เผ็ดน้อยกำลังขึ้นมาเนาะ กุมหุง ตามแคม อันนั้นก็มีแต่แนว กินอ้อมหอบหมด ไปสิพายางไปเบิ่ง อัปเดตดนๆเนาะ บ่ได้ลง YouTube โดนแล้วเนาะ นี่มะเขือ ตัวนี้ก็ผักกาดบานไป นี่พี่น้อง พามาเบิ่งเห็ด ดีเห็ดอนา กับแก่เนาะ เอาเอาค้อนใหม่มาแล้วก็เฮาก็ เอาน้ำหด <coughs> ปลาเนี่ยมันได้กินเลยเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูก็มี ครบเลย กำลังเป็นเนาะ โอ้ มีตู มีครบแล้วนี่ ผักกาด เนื้อที่ ความกว้าง เมตรหนึ่งเนาะ ปลูกกินได้ นี่ผักกาดขมผักกาดขึ้นเนาะ โอ้ความมันงาม นี่ครับผักกาดดอก ก็บุญยมนี่ผักกูด โอ้เป็นอะไร ไปเบิ่งต่อ นี่ตามผักกาดเนาะ กินแล้ว เริ่มงามขึ้นมาแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปทำนี้เนาะมาดนๆมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเทื่อนึงเนาะ เป็นจังไดว่า สวนหน่อยหลังบ้าน มันสิกินได้บ่ มีแนวกินได้บ่มีแท้เนาะ ปลาก็มี ผักก็มีเนาะ แต่ว่าถั่วเขายังบ่ขึ้นเท่าเนาะ กำลังกำลัง ฝากกด ไลค์กดติดตามให้ Aoxay หน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าสิมาอัปเดต ให้เบิ่งอีก ช่วงโควิดเนาะ อันนี้แหละอยู่บ้านอยู่ช่องอยู่เรือน อ๋อขอบใจจบคลิปเท่านี้เนาะ